โอ้สบายสบายครับ สบายสบายเลย รอดไม่รอดครับรอดไม่รอดครับเรียบร้อย อีกอีกอีก ว่าต้องดับอีก อ้าวโดนครับโดนอีกแล้วครับ โอ้ นี่ครับ ตกหลุม เอาไปแล้วครับไปตามทางเสียตีแล้วครับ โว้เรียบร้อยเสียนุ <laughs> เรียบร้อย อยู่เลยครับ ลื่นลื่นครับลื่น ไม่จมแต่ว่าลื่น เสียตีนั้นโอ้โหพุ่งทะยานไปอย่างแรง รอดครับ เตรียมตัวดันรอบสองครับ โอ้ไม่มาแล้ว เรียบร้อยครับไม่ขยับเลยครับ ไม่ขยับเลยเสียกรเอาไงดี โอ้โห เมื่อดันเดก้าไม่ขึ้นครับเปลี่ยนมาดันเมกาบ้างครับโอ้ โอ้พังหมดรถไถ ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้สุดยอดเลยครับ ไปแล้ว อ้าวโน่นละครับ ดันขึ้นได้ก็ไปเข้าฝั่งโน้น เกี่ยวสลิงครับ ถอยหลังดึง รถไถ มาดันด้านท้ายครับ เอาเอา โอ้ไม่ไปครับ ไม่ไปเลย วันนี้สงสัยจะเฝ้ารถกันอยู่ตรงนี้แหละครับไม่ได้ไปไหนแหละครับวันนี้ ทั้งวันนี้ดันกันอยู่อย่างนี้แหละแน่นอนใช่ไหมเสียตี
ครับเป็นหน้าผามันเราดันหัวรถไปอย่างนี้มันจะไปได้ไงโง่ชิบหาย
<laughs> เปลี่ยนบ่เปลี่ยนเอารถไถไปดึงบ่หรือยังไง
บ่ครับสิมาปนหน้านี่ออก
อ่า
อันบ่เฮ็ดหน้าผานี่ออกไปสองข้างเฮ็ดจังได๋ก็ออกบ่ได้ครับ
อ่า
แม่โค้งยังสู้ออกยากเลยครับมันหน้าผาแบบนี้
เละเป็นโจ๊กเลยงานนี้
เอารถแรงไหมไปเอารถดึงไหมรถแรง
เดี๋ยวรถแรงมาดึงไปพอ ปปุ๊บ เดี๋ยวรถแรงมาดึงคันนี้ดึงไม่ได้ดอกมันบ่มีแห้งแต่ตะคนก็บ่มีแห้งหรอก แต่พวกขับรถขนาดจีนคือยังนี่เดี๋ยวรถลอยๆอยู่ ตรงใต้หอยบ่ได้แก่เลยพวก เดี๋ยวรถพอมาดึง
ฮะ
เดี๋ยวรถพอมาดึง
รถไถก็คือกัน
ลื่นนะครับลื่น
พอหลังโอ้ใส่อยู่
รถอะไรเนี่ย
โอ้มาเป็นรถ
เบาเบาเบาเอาเอา
ลงลงยูทูบบ่ได้เด้เขามาหาของ
เขามาได้ใคร
<laughs>
ไม่เห็นไม่เห็น
ขุดเรียบร้อย เดี๋ยวจะเปลี่ยนคันลากครับ คันนี้เขาบอกไม่แรงเดี๋ยวจะไปเอาคันแรงๆมาดึง เสียตีครับไปเอารถมาดึง มานู่นแล้วครับ ตัวแรงมาแล้วตัวแรง เปลี่ยนคันลาก เข้าประจำที่ครับ แท็กเตอร์คูโบต้า เตรียมตัวครับ โอ้โอ้ โอ้ไม่ไปเลยครับ โอ้ไม่พร้อมกันเลยครับ เอาฝั่งนู้นถอยฝั่งนู้นถอยฝั่งนี้ดัน เทเลยเทเลย
ดันดัน
อ้าวยังครับยังไม่เทครับ โอ้ไม่ไหวแล้วครับ เทเลยเทเลย
ไอ้ตัวไปบ่ได้
<laughs>
ทางไม่เลย
ยังไงก็ไม่ขึ้นแล้วครับดูแล้ว ติดหนัก ลื่นหนัก งานนี้ต้องเทครับ เอาเอาอย่าติดนะข้างหน้าอย่าติดนะ อ้าวขุดก่อนครับ เอาผ่านรถไถครับมาดีด
น้าน้อมน้าน้อมออกไป ยืนอยู่ใกล้หลาย
<laughs> ยังครับ
มาก่อน
โอ้ติดนานเลยครับคันนี้
รถต้องสองเขาคือพ่อไปเห็นไหม
โหดจริงๆ รถเอาไว้ใช้ปีหน้าไหมป๋า ใช้ปีเดียวเลยบ่ <laughs> ดูทีมงานครับเหนื่อยครับ เดี๋ยวยังไม่จบนะยังอยู่ข้างนอกอีกเยอะ ขึ้นได้เนี่ยไม่รู้ว่าจะวิ่งต่อหรือเปล่านะครับวันนี้ เที่ยวเดียวป๋าเหลือเที่ยวเท่าไหร่เนี่ย
เมาไงเมา เมาเหลือเท่าไรวะมันเหลือเท่าไร
ถ้าเหลือสามร้อยน้ำมันไปแล้วสองร้อย
เหลือว่าสามร้อยพอแล้วมันกินไปแล้ว
ค่าเอ็มร้อยคนขุดอีกร้อยหนึ่งอ่าหมดพอดีครับ ฝั่งโน้นนั่งรอสบายใจเลยครับ เสียตีบอก รอลากอย่างเดียว เดี๋ยวมาดูมุมด้านหน้าบ้าง มุมด้านหน้าเนี่ยเขาบอกว่าโหด โหดกว่าด้านหลังอีก
เอามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเลยเลย เอาเลย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวฝั่งโน้นบอกเดี๋ยวฝั่งนี้บอกไม่รอแล้วครับ
เสียเบนครับพ่อต้อยน่ะ ร่วมกันเป็นสองร้อยครับคนหนึ่งเก้าสิบแปดคนหนึ่งร้อยสอง
<laughs>
พ่อต้อยกับเสียเบนน่ะ
ร่วมกันได้ร้อยพอดี
ร่วมกันได้สองร้อยครับคนหนึ่งเก้าสิบแปดคนหนึ่งร้อยสอง
<laughs> สองร้อยพอดี <laughs> เอาดินออกอยู่ครับ แต่อดใจรออีกสักครู่
ไม่เป็นยังเขา ไม่กล้าเขาไปว่า
เขาได้บ่เจ้าไปเบิ่งแล้วมันเละบ่
เลย
เขาบ่ได้เลยเนาะ
พี่
จบเกมแล้ววะนี่
ลงเกมแต่กสิรอบอยากได้งานนะครับ
อื
มันจบมันก็สิได้เงินเขาอีกเมื่อกี้รถนะครับ
ได้งานได้เงิน
ได้งานได้เงิน
ได้ใจพี่น้องเอฟซีพร้อม
ได้ใจพี่น้อง
มีน้ำอยู่บ่เป็นดอก
อ่าโหยโหยกระโหยน้ำแล้วครับกระหายน้ำแล้วเสียนุ
โอ้เรื่องน้ำนี่หลายครับวางไปคังออกน้ำทาง
น้ำรีสอร์ทบ่นี่ แม่น้ำรีสอร์ทบ่
ปั๊ม
อ๋อบ่
ปั๊มครับน้ำปั๊ม
ว่าแม่น้ำรีสอร์ท
น้ำที่สวนพ่อใครมีครับ พ่อใครได้เขานอนแต่น้ำทงน้ำทา
<laughs> อ่า เว้ยขึ้นนานพร้อมเนี่ย เอาละครับดึงครับ โอ้ โอ้ทำไมมันตัดสับระเบิดดีแท้ดิเนาะ โอ้โหสุดยอดเลยครับ เหยียบตัดเลยครับ
โอ้ย
ไม่ไหวแล้วเสียตีบอกไม่ไหวแล้วต้องไปดูเอง ไปดูแล้วครับ <laughs> โอ้งานนี้เละเลย เกมยาวหนังชีวิตครับผม ยี่สิบหกนาทีแล้วโอ้ แต่ว่าเวลาจริงๆนั้นเราอยู่ตรงนี้เนี่ยเกือบสองชั่วโมงแล้วนะครับ นี่เอาเฉพาะใจความสำคัญมา <laughs> มาให้ได้ชมเท่านั้นเองนะครับ เอาละน่าจะพร้อมแล้วครับ ตั้งรับใหม่ ตั้งรับใหม่ครับ โอ
ดันซอยดันซอยดัน้เอา
เส้นทางเกือบครึ่งกิโล นี่ยังไม่ถึงที่เทนะครับ นี่หลายหลุมแล้วนี่ ดูกันมายาวแล้ว ดูรอบนี้จะขึ้นหรือเปล่า <laughs> เอาแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาถึงมาอีกถึงอีก พอพอ เอาเลย เอาอีกเอาอีก <laughs>
ดันด่าเขาดันด่าเขา
น้ำดัก <laughs> รถไถ ให้รถไถเฮ็ดหยัง ให้รถไถเฮ็ดจากไหนเสียตี
รถไถดันดาครับ
เอาดันดักดันดัก
เอาดัน
<laughs> เสียตีบอกไม่รอแล้วนะ อ้าวโมโหนะครับดูฟังจากเสียงเครื่องครับ เริ่มคำรามแล้ว เอาเอาเองเอง เอาเองเองเอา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  เอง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 เอาเอาโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ โอ้โอ้ว้าวว้าวว้าว สุดยอดเลยครับ
แต่ว่าแต่ว่าผมดึงมาคือเรื่องป่า
โอ้
แต่ว่าผมดึงมันว่าคือนี่ป่ามันผมได้งู
สุดยอดเลยครับ ของแท้ เอาดิบโชว์หน่อยเสียตี
แล้วรถทางไหนบาทนี่เข้าไปได้
ดิบโชว์ดิบโชว์
ไป ไป รถทางไหน
อ่าขึ้นได้แล้วไป ไปแล้วครับ